โย่สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม BuzzBlyTv นะครับ วันนี้เราอยู่กับบ้านคนเถื่อนกันนะทุกคน โอเค วันนี้เรา King Queen เราอัปเกรดอะดิ วันนี้เราจะมาตีแบบว่าไม่มี King Queen กันนะ เราจะปล้นได้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็พยายามจะปล้นให้ได้ เก็บโบนัสให้มันตันอะห้าดาวแล้วกัน แต่ว่ามันได้น้อยนะ แต่ไม่เป็นไรแล้ว เราก็สะสมไว้อัพ พวกอย่างอื่นต่อไป อันนี้เราเหลือแค่ King Queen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  ก็น่าจะอัพ King Queen ยาวๆไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับ เพราะว่าอย่างอื่นเราไม่ได้ทำอะไรแล้ว ก็มีแต่อัพกำแพงอะแหละ เดี๋ยวจัดเป็นแบบเก่าก่อน โอเคบันทึกแล้วก็ตั้ง อันนี้เราน่าจะอัพกำแพงไปก่อนเลย เอ้า อ๋อช่าง เออ ช่างอัพนี่อยู่นี่ว่า ไอเราก็ลืมดู แต่ก็ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเราสะสมเก็บตังค์ไว้ อัพโบนัสดาวด้วย โอเคเช็คทหารก่อนพร้อมไหมโอเคเราผลิตไว้สองไม้เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะตีแค่สองไม้แล้วกันวันนี้ เดี๋ยวหาที่เข้าบ้านง่ายๆหน่อย เพราะว่าเราไม่มีคิงกับควีนเราไปนะครับผม อาจจะปล้นยากกันนิดนึงนิดนึง และจังหวะนี้เราเจอแต่บ้านสิบเอ็ดนะ พอจะมีบ้านสิบบ้านเก้าให้เราตีหรือเปล่า หรือถ้าเกิดเป็นบ้านสิบเอ็ดป้อมแบบว่าไม่ค่อยตันอะอย่างเงี้ย โอ้โห แต่ว่ามันก็ยากเหมือนกันนะ ท่านผู้ชม โอเค อย่างแรกเราลงน้ำยาตรงป้อม สองขวดไหวอยู่ ป้อมพ่อมดนี่สำคัญ หัวนี้ผมอยากได้ป้อมพ่อมดอะดิ เราต้องลงงี้นะ จะเอาป้อมระเบิดตัดออกไปด้วยไง แล้วก็ตรงนี้อีกสอง ไอ้ส่วนเสาลาวาผมน่าจะถ่ายได้อยู่นะ เดี๋ยวเราเอาออกอีกดีกว่า หรือจะเก็บน้ำยาไว้ ใช้ให้หมดเลยนะครับ เอาป้อม เสาลาวาใช้กี่ขวดเนี่ย โหสามเลยเหรอ สี่ด้วย โอเคไม่เป็นไรนะครับ อีกอันนึงเราน่าจะเอาออกได้อยู่ เพราะว่าเราเป็นน้ำยาเลเวลเก้า น่าจะพออยู่ สามขวด อ่ะ สวยงาม โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าทางด้านล่างดีกว่า อันนี้เราไม่มีตัวนะครับ เราจะไถอย่างนี้ไปก่อน แล้วก็เปิดกำแพงด้วยรถไถนะครับ เครื่องยิงเดอะล็อกของเรา แล้วก็จะให้คนเถื่อนตามไป ตามด้วยปู่ห่างๆนะครับ อย่างห่วงๆ ฮ่าฮ่า ไอ้ส่วนด้านนอกเราพยายามเอาคนเถื่อนเข้าไปตัดก่อนเลย และที่เหลือเราเข้าทางด้านเดียวเลยครับ ปู่เดนเราสามารถใช้ skill ลูกดาวตกได้นะ ไอ้ที่พุไฟอ่ะ มีลูกบาศก์อ่ะลงมาทำลายป้อมนะ เราใช้เลยไหม ก็ใช้ไปเลยได้นะ เดี๋ยวรอให้ตีอันนี้เสร็จก่อน จะได้เข้ามาสามป้อมนี้ปุ๊บ โอเคได้อยู่ครับ โอเคจัดไป เราก็รอทางด้านนอกได้เลยครับ เท่านี้เราก็จะได้สามดาวมาแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวตาหน้าไปเก็บอีกสองดาวก็จะครบแล้ว สะสม ตังน้ำม่วงไปก่อนที่สำคัญน้ำดำ เออ น้ำดำนี่แย่อยู่กันนะ เพราะว่าตอนนี้เรา มียังไม่ถึงสองหมื่นเลยอะ แล้วที่รอบหน้าเราต้องมาปล้นอีกอะ ไอ้ต้องมาอัพคิงควีนต่ออีกนะ โอ้โหแย่จัดโอ้โหแต่เกมแคนลืมรับไปเลยอะ ส่งส่งส่งอ่านไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเล่น เดี๋ยว มันมีกี่วันอะ อีกสองวันห้าเสาร์อาทิตย์ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงวันเสาร์อาทิตย์ยาวๆเลยจบๆไปเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในนี้เราอัพอะไรได้บ้างเราจะใช้น้ำยาม่วงอัพก่อนนะครับน้ำยาดำ ยายามืดอะ น้ำมืดเอาไว้ อัพคิงควีนไปก่อนอันนี้ถ้าเกิดเราอัพมาพวกนี้เลยไม่ดีแน่นอน โอเคเดี๋ยวเราไปตีกันอีกสักรอบหนึ่งดีกว่าครับ ก็จัดไป เอาทหารลืมขออีกโอ้โห อ่ะเป็นเซตเดิม เหรียญปล้นสะดมก็น้อยนะแต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วเดี๋ยวน่าจะเก็บได้ต่อ ตอนนี้ใช้แค่นี้ไปก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขอตีบ้านสิบสักหน่อย แต่มันก็เจอสิบเอ็ดให้รัวๆนะครับบ้านสิบรัว รู้สึกว่าจะ เจอน้อยครั้งแหละ แต่ก็ถือว่ายังเจออยู่แต่ว่า ทรัพยากรเขาน้อยมากๆเราต้องการที่แบบว่า บึ้มบึ้มเนี่ยอย่างเงี้ย แต่เราตีไหวหรือเปล่าวะ เออโอเคอย่างนี้ติดกันอย่างนี้สี่ขวดพังไหม โอเคได้อยู่นะเดี๋ยวเราเอารถไถไป ส่วนตรงนี้ลงรัวๆเลยครับหนึ่ง สอง สาม อ่าหนึ่ง สอง สาม อ่าไอตรงนี้ก็เหมือนกันครับหนึ่ง สอง สามโอ้โหสุดยอด ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเรา เอา รถไถทางด้านนี้ เรียบร้อยพังไประเบิดไปอีก เราเอามันตะลงไปแล้วนะไม่ต้องห่วง เราพยายามลงคนเถื่อนไปที่ตรงนี้ก่อนเลย อันนี้เป็นบ้านฟรีนะขอฟรีๆสักวัน โอเคสวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวเราลงตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปต่อด้านบนต่อ ส่วนป้อมให้ผู้พิทักษ์พงไพรกับยักษ์เราตีนะครับ อ่ะเราก็มาเก็บด้านโบนัสกันเลย ไอ้ด้านไหนนี่ทรัพยากรแหมพูดด้านโบนัสเพื่อ โอเคคุ้มคุ้ม เจอคุ้มคุ้มอย่างนี้ครับชอบครับของหวานแล้วเลยครับ โอเคเราปล่อยทหารหมดเรียบร้อยก็ ทำสามดาวได้แน่นอน สวยๆใสๆไม่ต้องลงทุนมากไม่ต้องลงมือมาก ไม่ลงทุนมากตรงไหนก็ลงทุนเหมือนเดิม แต่แค่ตีง่ายกว่าเดิม โอเค จัดไปสามดาวเรียบร้อยนะครับวันนี้ภารกิจของเรา มีเพียงเท่านี้ แต่ผมจะขอตัวไปตีฝั่ง บ้านกลางคืนหน่อย ไม่ได้เข้าไปยุ่งย่ามนานมากแล้ว กันลงวิจัย ยังไม่มีอะไรอัพได้นะครับ ถ้าเกิดเรามีน้ำม่วงอีกหน่อยเราก็จะใช้ได้แล้วนะ ขาดนะเอาเบิกมันดิ พอไหมเนี่ยมีอะไรให้อัพได้มั่งเนี่ย มีอย่างเดียวนะครับเป็นยายาโคนนะครับ อ่ะอัพไปก็ได้เพราะว่าเรายังไงเราก็ต้องรออยู่แล้วอะ วันว่างๆ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปตีบ้านกลางคืนกันต่อดีหน่อยดีกว่าอันนี้ผมสร้าง หอนาฬิกาขึ้นมาแล้ว เราสามารถบูตแล้วก็ตัดเพชรในนี้ได้ไวขึ้นนะครับ โอเคอันนี้เรามาเช็คกันก่อนมีอะไรให้ทำบ้างโอ้มีหอคงหอคอยทุ่นระเบิดอะไรเยอะแยะหมดเลยให้ลง โอเคลงวิจัยล่ะ อ่ามีให้ต่อแล้วอัพคนเถื่อนไปก่อนเลยครับ ไปเราไปหา ตีสักสองสามตาเก็บโบนัสดาวหน่อยโอ้โหแล้วเข้ายากจัด เอาตัวไหนเข้าดีวะเนี่ย ทางอากาศเขามีไม่กี่ตัวนะ เราเอาแนวนี้ดีกว่า โอ้โหจบเลย ท่าไม่ดีแล้วทุกคน ดันเป็นในพวกนี้ดิท่าไม่ดีจัดเลย แต่ได้อยู่หรือเปล่าโอเค เราไหวครับ เจอลูกหล่อเข้าไป แจ๋วเลยแจ๋วเลยอะ แต่ก่อนอะผมใช้ลูกกระจอกตีโคตรบ่อยเลยอะ ว่าแรกๆอะตีดีจัดเลยนะ คือทำลายป้อมที่โจมตีทางอากาศหมดอะที่เหลือเป็นของเราแล้วทุกคน คือใส่กิ้งอะ บอกเลยครับ แล้วก็มาติดตรงที่มีมังกรน้อยอีกรอบ ก็เป็นบ้านเริ่มเริ่มสูงขึ้นมาหน่อย แต่พวกสายพื้นดินผมตีไม่เก่ง สายอากาศดีกว่านะครับ สำหรับบ้านกลางคืนนะ ส่วนบ้านกลางวันก็แล้วแต่แบบบ้าน บ้านกลางคืนก็ต้องเหมือนกันแหละแล้วแต่แบบบ้านนะทุกคน แต่เมื่อกี้เราเจอง่ายไง มันมีให้ลอดช่องเข้าไป โอ้โหแต่อย่างนี้เหมือนจะยากนะ เฮ้ยแต่ก็ไม่ขนามือเราเนี่ย ต่อนี้ก่อนเลยตรงนี้ไป สองหน่วยตายหรือเปล่า โอเคสองหน่วยพังอยู่ เดี๋ยวคราวนี้เราจัดตรงนี้ครับ ลองหนไปก่อน โอ้โหแล้วมีป้อมเทสลายังไงแล้วคราวนี้ เราจะทำลายตรงนี้ได้ไหมเนี่ย คราวนี้น่าจะผิดแผนนะทุกคน มันฝ่างทางเราเยอะไปหน่อยอ่ะโอ้โหแล้วมีป้อมธนูข้างบนอีกผมก็ลืมดู เมื่อกี้ยัง เมื่อกี้ <laughs> ยังสุดยอดอยู่เลยนะโอ้โห นี่แหละสายตาเราไม่ถ้วนถี่ก็อย่างเงี้ยแหละ ดาวสักดวงก็ยังไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรหรือสูตรคนเถื่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอ้พวกนี้เนี่ย มันวางแผนแบบบ้านหลอกเราได้ไง โอเคตรงนี้ หนึ่งหน่วย ซึบ อ่างี้หวานเจี๊ยบ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับ เอา ไปข้างบนหมด หวานเจี๊ยบหรือเปล่าอย่างนี้ เรียบร้อยนะหมดเหมือนกันเรา โอเคแต่ได้อยู่ได้บ้านมาเนี่ย โหโดนช็อตซะแล้วอะ แต่น่าจะได้บ้านอยู่นะครับสองดาวทุกคน โอเคเราได้ดาวมาแล้วไปออกเลยดีกว่า โอเคเบานัดดาวรอบเดียวพอมั้ง แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วได้รางวัลด้วย เดี๋ยวเราจะอัพอะไรทิ้งไว้ดีแพงๆที่สุดนี่เลย ระเบิดอากาศ สามแสนโอเค โอเคครับสำหรับบ้านคนเถื่อนน่าจะมีประมาณนี้ครับทุกคนวันนี้ผมก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย